ออกมาออกมา ว่าหมื่นกว่าเลยเนี่ย
แรงสิครับ
แรงไหม
ก็ว่าอยู่มันไปไหน
แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราเอาไปขี่ดิ เฮ้ยตะกอนนี่ไอโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ครับผม โอ้พอบันจี้เลยเหรอ เปิดทางไหนเจ้า โอ้ย เฮ้ยเสียงดีว่ะไหนลองขับไปดูดิ เฮ้ยเท่ว่ะ ว้าวตัว แรงจัดครับพี่น้อง แรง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 
รถใหม่มันรถใหม่ต้องเจิม
เหรอ
เจิมรถใหม่กัน
ไหว้รถก่อนเหรอ
ครับ
ไหว้รถทีเดียวดับเลยสตาร์ทไหมดิ สตาร์ทไหมสตาร์ทไหม แรงแรง เดี๋ยวดอกไม้ใส่เดี๋ยวดอกไม้ใส่งี้ ได้ตัวเตะ ได้ตัวเตะสั้น
เอาไปได้กี่ดู
อ๋อเดี๋ยวลองขี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า มัน มัน มันสั่นแรงมากเลยอ่ะ จนกระเตือนทั้งโปงเลยอ่ะว้า
ต้องทำเบาะนั่ง
ขาชาหมดเลยเนาะถ้าขี่ไกลๆนี่ชาหมดเลยนะนี่ ว่าโดนท่อเสียอีกเหรอ ว่าขาดทุนแล้วนี่ ไม่น่าขี่มันเลย <laughs> ขับไปนี่ไม่ถึงบ้านหรอกขาชาหมดอะสั่นสั่นอย่างแรงอะ ส่วนนี่ไม่ได้แล้วนี่น่าจะนิ่มกว่า วันนี้สั่นแรงเกิน ลองขับคือขับมือเดียวไม่ได้ล้มเลยแหละ โอ้ยร้อนแขน ใส่ยางอะไรวะ ดูครับเล็กๆเอง มี ล้อหลังเป็น จานเบรกเหมือนของจักรยานนั่นนี่ มีการสะบัดด้วย ฮะ เกิดการดวลประลองกันอีกอีกรอบ <laughs> มันเท่จริงนะพี่น้อง เฮ้ย <laughs> มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ยสู้นี่ไม่ได้ โอ้แรงจริงแรงจริง โอ้ ได้ไปหนึ่งแผลครับนี่ โอ้ขี่แป๊บเดียวท่อเสียร้อนมาก เฮ้ย มีการต่อ โอ้กินขาดครับกินขาด ว่าสู้คันนั้นไม่ได้เหรอ นี่มันแรงจริงๆนะพี่น้อง โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอ้สุดยอดอ่ะโอ้โหขัดจังดีดี โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขำๆครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ